น่ารักอะทุกคนใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมาก น้องพูดถึงกับแพลนงานของน้องปีนี้ แล้วก็น้องจะต้องทำอะไรมั่งต้องไปเรียนต้องไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องก็แบบ พูดน่ารักอะทุกพี่ๆไม่ต้องห่วงนะ คือแบบไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับเรื่องการรับงานเกี่ยวกับอะไรแบบเนี้ย คือเขาวางแผนไว้หมดแล้ว แล้วเขา plan ไว้หมดแล้วว่า ของน้องของปายเนี่ย บุ๋มหายห่วงเลยนะ ไม่ใช่ของนุกไม่หาย เออไม่ใช่ของนุกก็ไอ้นี่นะ ของนุกก็หายห่วงเหมือนกัน แต่ว่าด้วยของปายเขารอบคอบมาก เขาแบบเป๊ะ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 อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้สิบุ๋มว่าไม่ไม่น่าห่วงปายอะ่ะ แล้วปายเป็นจากที่เราเห็นปายไม่เคยหยุดพัฒนา ทุกคนคิดดูจากคนที่ร้องเพลงไม่เป็นเลย แล้วมาได้ถึงจุดนี้แล้วมาถึงจนปัจจุบันเนี้ย มันจะขนาดไหนอะ เนาะมันจะขนาดไหนอะ ห่วงอย่างเดียวห่วงแต่นุกกับปายไม่ได้กัน เอาละ แต่ก็ไม่ห่วงหรอกบุ๋มอะ เขาต้องได้กัน เขาต้องได้กัน นุกกับปายต้องเป็นแฟนกัน นุกกับปายต้องแบบมีน้ำเหนือปุยฝ้ายนาน อันนี้มโนนะ เดี๋ยวเขาก็แคปไปแขวนห้ามใครแคป คลิปบุ๋มเด็ดขาดทุกคลิป ห้ามเด็ดขาด นุกกับปายต้องเป็นแฟนกัน ไปทำเสน่ห์ที่ไหนดีเรา หรือเขาเป็นอยู่หรือเปล่า อืม อุ้ยไม่พูดดีกว่า
เก่งมากลูก หนูซื้อหมดเลย เก่งมาก แก้วมาไหม แล้วแก้วอยู่บ้านหลังนี้ไม่มีเหรอลูก ฮะ โอ้ย ไม่ได้เรื่องเลยที่หนีบอะไรเนี้ย แก้วน้ำมากินลูก น้ำครก อุ้ย ขอบคุณรถสปอร์ตจากพี่ฮิมมี่ด้วยนะครับ มันเป็นโอกาสที่เราจะได้ทำอะไรใหม่ๆด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องเร่ง อาจจะเดินช้าหน่อยแต่ผมจะแต่ไปจะค่อยๆเดินไปนะทุกคนไม่ต้องห่วง ถ้าผักเลอะ เป็นธรรมดาถ้าเป็นคนทำ แล้วไม่คุณทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องการรับงานในอนาคตหรือว่า ไปน้อยว่าไปรับงานน้อยหรือว่าไปไม่ค่อยรับงาน ทุกอย่างมันถูกฟิกเวลามาหมดแล้ววันที่ไม่อัดอาจที่ทุกคนบอกว่าว่างๆก็อาจจะมีไปร่วม งานกับใครหลายๆคนหรือว่าไปเรียน ไปทำเพลง บางทีก็กลับบ้านมา ดูทางนี้ด้วย บางทีก็บินไปเชียงใหม่ มันก็ไม่ได้มีแค่ มันมันก็เป็น อีก part หนึ่งที่เราต้องโตขึ้นถึงบอกทุกคนว่าวันนี้เราจะเป็นผู้นำขึ้นมากแล้วเพราะว่าปีที่แล้วเราอาจจะไม่มีคนที่ คอย support ข้างหลัง คอย support หมายถึงทีมงานไม่ว่าตอนนี้นักดนตรี นักดนตรีทีมงาน ซี เอ็น พี ทีมงานของร้านเพลิน ทุกอย่างมันล้วนเป็นองค์กรมันต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันมันต้องค่อยๆก้าวค่อยๆทำความเข้าใจมันแต่ละอย่าง อืม มันก็เลยยากหน่อยนะ แม่ห่วงไปเลอะ
เอาทำไมดีๆเลิกกิน
อืมกินแค่สองชิ้นเอง
เลิกกิน แล้วก็ขึ้นมาดีๆขยันนะ
ถ้าคุณทำ
ต้าไปไหนวะ
หลังบ้านปะ
จริงเหรอ เห็นเขาเดินเข้ามาไหมอ่ะ เห็นเดินมาไหม
เห็นอยู่
จริงเหรอ แม่ขึ้นไปหลังบ้านเขาจะ ได้แบ่งกินอยู่หลังบ้าน
เอ้าไปกันหมดละ
อร่อย
ดาวรุ่งอันดับที่แปดแล้วนะเนี่ย
ติดหูเต็มเลยเนี่ยลุ่งเข้าไป
เปื้อนหมดเลยแม่
ทำดีทำดีต่อไปมันจะหายเปื้อนแล้วเนี่ย ใจเย็นๆ
ยังไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับทุกคนยังอยู่ตรงนี้อยู่นะ พี่ป๊อปอะไร สวัสดีคุณป๊อปมงคลด้วยนะครับสีดำครับยอมสีดำแล้ว ก็หวังให้พี่ป๊อปยอมสีดำเหมือนกัน หัวพี่ป๊อปก็ ทำสีตลอดเหมือนกันนะแม่แต่ผมพี่ป๊อปไม่เห็นเป็นไรเลย อืม ยาเจ็ดสิบสาม ยาเจ็ดสิบสามสูตรอะไรเมื่อกี้ ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลย ปีใหม่ปีนี้ ขอให้ทุกคนเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ทำในในสิ่งที่ ตัวเองชื่นชอบ เติบโต ไปเป็นคนเก่งในแต่ละเวอร์ชันของตัวเองนะครับ ทุกคน Happy New Year เอาไม่ Happy New Year คนทุกคนหน่อย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ ท่านไหนที่มีความสุขอยู่แล้วก็ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ร่ำรวยนะคะ รักกันไปนานๆ
ได้ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณ แปดพันหนึ่งร้อย ท่านด้วย ตอนนี้ไลฟ์ผมกำลังเป็นที่นิยมด้วยเหรอ เดี๋ยวขออนุญาต
เนี่ยลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆนี่มีไหมอยู่กันทะลักในตอนนี้นี่
เอาไหมอะ
ที่ดูที่ชม ไม่ถ้าเปิดร้านเนี่ยลงชื่อไว้ก่อนเลย เดี๋ยวจะลดครึ่งครึ่งราคานะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะ
ครึ่งราคาจาก ห้าสิบบาทเหลือ ยี่สิบห้าบาทแบบนี้เหรอ
ถูกต้อง
อ๋อก็ดี
ก็ครึ่งราคาเนาะ จัดได้บ้างอะไรบ้างอะเนาะแต่ว่าตอนนี้ ช่างบอกว่าลดมากไม่ได้ช่างจะคอแห้ง
อืม ทำไมอ่ะ
เอาช่างก็เหนื่อยเนาะ
ตอนนี้มีช่างใหม่มายังครับคุณเบน
ก็มี
ถ้าไปเยือน
ก็มีแต่